ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะพี่น้องคลิปนี้มาทำความเข้าใจก่อน เอฟ ซี เพิ่นถามมา อืมสำหรับไอ้นาน้ำเยอะนี่ นาน้ำเยอะนาน้ำมากหรือว่านาน้ำไหลนี่พี่น้อง คือเพิ่นบอกว่ามันมันได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วแต่ทีนี้นาน้ำเยอะนี่ เราจำเป็นต้องรอบ่ เออหรือว่าแนวใดก็คือว่าเนาะนาในพื้นที่มันก็มันก็รอไม่ได้นะพี่น้อง เออคือจั่งสมมุติว่าถ้ามันถึง ช่วงเวลาที่มันต้องใส่แล้วคือจั่งใส่รับฮวงแบบเนี้ย เหมือนใส่รับรวงแบบเนี้ย ช่วงเดือนกันยา เออก็คือว่าเนาะคือเดือนกันยามันก็น้ำมันก็ไหลฝนมันก็ตกแม่นบ่ช่วงเดือนกันยานี่น้ำมันหลายอยู่แล้ว อือคือนาพื้นที่นาบางพื้นที่มันก็เป่งน้ำก็บ่ได้แม่นบ่ขังน้ำมันต้องไม่เชิงว่าขังน้ำหรอกเนาะคือมันเป็นนาน้ำผ่านคือจั่งนาของผมอะ อืมถ้าน้ำมันได้ไหลแล้วนี่ มันสิบ่แห้งพี่น้องแล้วก็เป่งก็บ่ได้เฮ็ดแนวใดก็บ่ได้คือ ต้องใส่ทั้งไอ้น้ำเยอะอย่างนั้นน่ะเออแล้วเราสิใส่ปุ๋ยสูตรใด เออก็คือนี่แหละพี่น้อง คือไอ้นาน้ำเยอะหรือว่านาน้ำไหลนี่ผมแนะนำให้ใส่ ให้ใส่เป็นปุ๋ยผสมเหมือนแบบเนี้ย เห็นบ่มันมีทั้ง เอ็น พี เค เลยทั้งยูเรียทั้งโพแทสเซียมทั้งฟอสฟอรัสเห็นบ่ ส่วนแบบเนี้ยปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเม็ดโฟมแบบนี้นี่ นาน้ำไหลนี่ผมบ่แนะนำให้ใส่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปุ๋ยแบบเนี้ยปุ๋ยเม็ดโฟมแบบเนี้ยมันมันละลายเร็วพี่น้องพอมันละลายเร็วนี่ ปุ๋ยมันยังไม่ตกถึงพื้นดิน แล้วทีเนี้ย ไอ้มันก็ไหลไปกับน้ำพี่น้องแม่นบ่เพราะว่าน้ำมันไหลเพราะฉะนั้นมันสิบ่มีประสิทธิภาพพี่น้อง คือนาน้ำไหลนี่ผมแนะนำให้ใส่ ให้ใส่ปุ๋ยเม็ดที่มันเป็นลักษณะแบบเนี้ย ที่มันมีทั้ง เอ็น พี เค คือจั่งเหมือนไอ้ตัวนี้ตัวนี้มันก็สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนาะหรือว่าสูตรอะไรก็แล้วแต่พี่น้องไอ้ที่มัน มีทั้ง เอ็น พี เค อ่ะไอ้ที่มัน เน้นที่มันละลายช้าคือจั่งแบบเนี้ย มันจะตกถึงพื้นดินก่อนนะมันค่อยละลายไอ้ปุ๋ยแบบเนี้ย ปุ๋ยแบบเนี้ยพี่น้องสังเกตบ่ อืม เห็นบ่เปรียบเทียบให้เบิ่งเห็นบ่ มันเป็นคนละแบบเลย เห็นบ่ เห็นบ่ยูเรียมันจะเป็นเม็ด เม็ดสีขาว ส่วนปุ๋ยสูตรไอ้สิบห้า สิบห้านี่มันมันสิบ่มีเม็ดสีขาวอยู่ในอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นนี่ ปุ๋ยมันจะตกถึงพื้นดินก่อนเออมันค่อยละลายเออเพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเวลาเราเลือกปุ๋ยเออให้เหมาะ เราต้องเอาปุ๋ยที่มันเป็นปุ๋ยเม็ดที่ละลายช้าเออก็ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้พี่น้องเช่นแบบเนี้ย ปุ๋ยลักษณะแบบเนี้ย เออมีทั้ง เอ็น พี เค เออแต่ว่าไม่ใช่เม็ดโฟมเหมือนยูเรีย อืม แต่พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องพิจารณาดู พยายามปรับใช้นะพี่น้อง ปรับใช้กับพื้นที่นาเรา กับปรับใช้กับไอ้สภาพนา อืม ก็เหมือนที่ผมบอกก็คือการใส่ปุ๋ยมันบ่มีถูกบ่มีผิดดอกพี่น้อง อืม ใส่สูตรใดก็ได้ ขอแค่ใส่แล้วให้มันเหมาะสมกับนาเฮา อืม ให้มันใส่แล้วนี่ข้าวมันได้รับประโยชน์สูงสุด ใส่แล้วนี่มันคุ้มกับที่เราเสียเงินไป เออ แม่นบ่ บ่แม่นว่าน้ำไหลจนจนจนอยู่ก็ไปใส่ปุ๋ยละลายเร็วเหมือนยูเรียแบบนี้มันมันก็บ่ค่อยเหมาะพี่น้อง ยูเรียเนี่ยเหมาะกับไอ้นาที่ควบคุมน้ำได้ นาที่น้ำไม่ไหลไปไหน เออ มัน มันละลายมันก็อยู่ในนั้นแหละ เออ แต่ว่าปุ๋ยชนิดเนี้ยมันละลายช้า เออ กว่ามันจะละลายมันก็ตกถึงดินแล้ว แล้วทีนี้ข้าวมันก็ดูดซึมดูดกินได้ในนั้น เออ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เออ หรือไม่ก็หาไอ้ ถ้าจะใส่ยูเรียก็หาสูตร สามสิบศูนย์ศูนย์ ก็ได้พี่น้อง หรือ สามสิบศูนย์ศูนย์ ก็ได้ เออ เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันก็มีส่วนผสม เออ มันทำให้มันไอ้ละลายช้านะ เออ ว่าง่ายๆ เออ แต่มันไม่เหมือนไอ้ สี่หกศูนย์ศูนย์ เนาะ ไอ้ สี่หกศูนย์ศูนย์ คือมันเป็นเม็ดโฟมพี่น้อง มันเป็นเม็ดโฟมแล้วไอ้มันละลายเร็ว เออ คือไอ้ปุ๋ยมันยังไม่ถึงพื้นดินเลย <laughs> มันก็ละลายไปกับน้ำแล้ว มันก็ไหลหนีนะพี่น้อง ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ลองพิจารณาดู ไม่ ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง ไม่ต้องเชื่อผม เออ ลองเอาไปพิจารณาดูว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม เออ ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆ เล่าสู่กันฟัง เออ ว่าหลักการวิธีการใช้ปุ๋ยในนาข้าวให้มันมีประโยชน์สูงสุดนี่ เออ กับสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ สูตรปุ๋ยหรือว่าแม่ปุ๋ยต่างๆ เฮาก็ต้องเลือกเบิ่งพี่น้อง เลือกดู ดูตามความเหมาะสมมาแหละ เออ คือจั่งบางคนก็น้ำไหลก็ใส่ปุ๋ยทางใบก็ได้แม่นบ่ หรือว่าฉีดพ่นแบบนั้นเอ้าแม่นบ่ มันก็มีประสิทธิภาพกว่าแม่นบ่ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่เฮาสะดวกพี่น้อง แต่ว่าง่ายๆคือเน้น เน้นให้ข้าวนี่ ให้มันได้ประโยชน์สูงสุดจากปุ๋ยที่เราใส่ไป อืม โอเคเนาะ เอาไปปรับใช้เบิ่งพี่น้อง ส่ำนี่ล่ะ